เหมาะสมแล้วที่ได้อันดับหนึ่งฉันจะกลับมาเที่ยวอีก กัวลาลัมเปอร์ดีกว่ามากปลอดภัยสะอาดขนส่งดีกว่า กรุงเทพมหานครเป็นสลัมพนมเปญดีกว่าเยอะ ประเทศไทยอยู่กับที่แต่เรามองไปที่เกาหลีญี่ปุ่น สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้นายสีโหขอนำท่านผู้ชม มาส่องคอมเมนต์ของชาวโลกและก็ชาวอาเซียนครับ ที่มีต่อกรุงเทพมหานครของเราครับหลังจากที่สื่อ Real Thailand โฟร์ เค ครับซึ่งมีผู้ติดตามถึง แปดแสน กว่าคนเลยทีเดียวครับหัวข้อคลิปที่นำเสนอก็คือกรุงเทพเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในโลกของปี สองพันยี่สิบห้า เนื้อหาในคลิปก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในกรุงเทพมหานครครับเช่นว่าพระบรมมหาราชวังวัดอรุณตลาดน้ำตลาดร่มหุบเป็นต้นครับหลายที่ครับ หลังจากนั้นก็มีความคิดเห็นต่างๆมากมายครับจากทั่วโลกและก็ที่สำคัญครับเพื่อนบ้านเราเองครับทั้งเขมรทั้งเวียดนามครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นจะว่าอย่างไรบ้างนั้นไปฟังกันครับ คนแรกครับเป็นชาวสิงคโปร์เข้ามาบอกว่านี่คือเหตุผลที่ทำให้กรุงเทพเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งในเอเชียและทั่วโลกฉันจะกลับมาที่นี่อีกครั้งขอส่งคำทักทายจากประเทศเพื่อนบ้านของคุณสิงคโปร์ คอมเมนต์สิงคโปร์ผ่านไปครับคนมาเลเซียมาเห็นครับไม่ยอมครับเข้ามาบอกว่ากัวลาลัมเปอร์ดีกว่าประเทศไทยมากกัวลาลัมเปอร์ปลอดภัยสะอาดและมีระบบขนส่งที่ดีเยี่ยมเป็นเมืองที่มีการจัดการอย่างเป็นระเบียบ <laughs> ไม่มีใครชมชมตัวเองซะแล้วจากนั้นชาวสิงคโปร์คนเมื่อสักครู่ครับก็เข้ามาตอบกลับว่า สิ่งที่คุณพูดถึงเกี่ยวกับกัวลาลัมเปอร์นั้นมันมีอยู่ในสิงคโปร์เช่นกันฉันต้องการเมืองที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันฉันคิดว่ากัวลาลัมเปอร์ก็คล้ายกับสิงคโปร์ไม่มากก็น้อยดังนั้นบรรยากาศน่าจะไม่แตกต่างกันเลย มาแล้วครับชาวเขมรครับเข้ามาก็ถล่มเลยบอกว่ากรุงเทพเป็นสลัมโอ้โห เขมรอีกคนครับเข้ามาเสริมบอกว่าคุณควรไปพนมเปญพนมเปญดีกว่ากรุงเทพเยอะเลยกรุงเทพกำลังลอกเลียนแบบพนมเปญ คนไทยมาเห็นเมนนี้ครับจะยอมได้ไงครับเข้ามาตอบกลับบอกว่าประเทศไทยไม่เคยเป็นอาณานิคมของใครแต่กัมพูชาเคยเป็นอาณานิคมของไทยมานานกว่า สี่ร้อย ปีใครลอกเลียนแบบใครกันแน่ เออ ต่อมาครับเป็นชาวญี่ปุ่นครับเข้ามาบอกว่าประเทศไทยเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยม ด้วยรักจากญี่ปุ่น คนเกาหลีใต้ครับเข้ามาบอกว่าฉันรักประเทศไทยจากเกาหลีใต้ เมนต่อมาครับเป็นชาวจีนครับเข้ามาบอกว่า เมื่อเทียบกับเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเมืองนี้ดูเจริญก้าวหน้าและเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นด้วยการวางผังเมืองที่ดีอาคารสูงตระหง่านเรียงตัวอย่างเป็นระเบียบสร้างบรรยากาศราวกับอยู่ในความฝันชวนให้รู้สึกอยากจะออกไปเดินเล่น ต่อมาครับเป็นชาวเวียดนามเข้ามาบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงามอย่างแท้จริงมีวัฒนธรรมที่หลากหลายภูมิประเทศที่งดงามและผู้คนที่มีน้ำใจอย่างเหลือเชื่อตั้งแต่เมืองที่คึกคักไปจนถึงชายหาดที่เงียบสงบมีสิ่งที่ตอบโจทย์ทุกคนการต้อนรับและอาหารนั้นยอดเยี่ยมและฉันก็ประทับใจในประเพณีและประวัติศาสตร์อันเป็นเอกลักษณ์ของประเทศนี้เสมอเป็นสถานที่คุ้มค่าแก่การมาเยือนอย่างแน่นอน ต่อมาครับเป็นชาวเกาหลีใต้เข้ามาบอกว่าบ้านเกิดของมินนี่และลิซ่าเจ๋งมากเลยฉันอยากไปที่นั่นจริงๆคนต่อมาครับเข้ามาบอกว่าฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าประเทศไทยสวยงามขนาดนี้เยี่ยมมากเลย เมนต่อมาครับคนที่ไม่ชอบก็มีเหมือนกันครับเข้ามาบอกว่าถ้าคุณมาเที่ยวกรุงเทพประเทศไทยในช่วงฤดูร้อนที่นี่ร้อนมากและก็มีกลิ่นด้วยฉันคิดว่าน่าจะเป็นมลพิษ ฉันไม่ชอบกลิ่นตามท้องถนนเลย เมนต่อมาครับบอกว่าฉันเห็นด้วยว่ากรุงเทพเป็นตัวเลือกอันดับแรกฉันมาจากกวางโจวประเทศจีน คอมเมนต์ต่อมาครับเป็นชาวเวียดนามเข้ามาบอกว่าคล้ายกับเมืองโฮจิมินห์ประเทศเวียดนาม จากนั้นก็มีคนไทยครับเข้ามาตอบกลับบอกว่าไม่เห็นคล้ายเลยเคยไปมาแล้วยังตามหลังกรุงเทพหลายปี ชาวเวียดนามคนเมื่อสักครู่ครับยอมซะเมื่อไหร่เข้ามาบอกว่าคุณมาเมื่อไหร่ปีอะไรเพราะทุกปีที่ผ่านมานครโฮจิมินห์เปลี่ยนแปลงไปมากจนแม้กระทั่งคนท้องถิ่นเองก็ยังจำไม่ได้เราไม่สนใจที่จะเปรียบเทียบกับประเทศไทยเพราะเรากำลังพัฒนาไปเรื่อยๆหลังจากพึ่งพ้นจากมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจเมื่อสามสิบปีที่แล้วในทางกลับกันคุณยอมเสียดินแดนเพื่อสันติภาพแต่กลับติดอยู่ที่เดิมนับตั้งแต่นั้นมานั่นแหละคือความซบเซาคนเวียดนามมักมองไปที่เกาหลีใต้และญี่ปุ่นอยากจะมีเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งเหมือนพวกเขาไม่มีใครเปรียบเทียบตัวเองกับประเทศไทยเลย จากนั้นคนไทยไม่ยอมครับเข้ามาตอบกลับบอกว่า ฉันไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ก็ดีแล้วที่พยายามพัฒนาแต่มันก็ยังไม่เหมือนกันระบบโครงสร้างต่างๆยังไม่ดีเลยการจราจรก็วุ่นวายมากแม่ค้าก็โกงทุกที่ให้เงินไปก็บอกไม่มีเงินทอน คนเวียดนามครับอีกคนครับเข้ามาช่วยกันบอกว่าไซง่อนดีกว่ามาก ไซง่อนก็คือโฮจิมินห์นั่นแหละครับเมืองเดียวกันชื่อเดิมไซง่อนมาอีกแล้วครับคนเขมรคนนี้เข้ามาบอกว่า ทำไมถึงใส่ชื่อเรื่องเป็นภาษาเขมรคุณต้องการสร้างปัญหาให้กับกัมพูชาเหรอ คุณต้องการให้คนเข้าใจผิดว่าภาษาเขมรเป็นอักษรของคุณงั้นเหรอ รีบลบแล้วเปลี่ยนชื่อเรื่องเป็นภาษาไทยสักทีไม่อยากนอนดึกนะ อะไรของมัน คนไทยก็เข้ามาตอบครับฉันก็เห็นมันเป็นภาษาไทยปัญหามันอยู่ที่คุณเองนั่นแหละใครอยากได้ภาษาเขมรวะ <laughs> คอมเมนต์ต่อมาครับเข้ามาบอกว่ากัมพูชายังห่างไกลจากความเจริญของประเทศไทยมากไม่ต้องกังวลไปว่าหลายคนจะเข้าใจผิด <laughs> ต่อมาครับเป็นชาวเวียดนามครับไม่ยอมอีกแล้วครับเข้ามาบอกว่าดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษแต่การบอกว่าเป็นเมืองที่ดีที่สุดในโลกตลกมากเลย จากนั้นมีคนไทยครับเข้ามาตอบกลับบอกว่าโครงสร้างพื้นฐานเวียดนามนั้นยังห่างจากประเทศไทยอีกหลายสิบปีคุณอิจฉาเหรอ ครับและนั่นก็คือความคิดเห็นของชาวโลกครับ ก็ส่วนมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับก็ชื่นชอบกรุงเทพมหานครประเทศไทยของเราครับ ก็มีบางประเทศบางคนนะครับไม่ใช่ทุกคนอย่างเช่นเวียดนามมาเลเซียอย่างนี้คนชอบก็มีคนไม่ชอบก็มีครับ สิงคโปร์ส่วนมากนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับชอบเมืองไทย แต่ว่าประเทศหนึ่งครับไม่ชอบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับก็คือเขมรครับ <laughs> มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับก่อนจากการฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้นายสีโหด้วยกันแล้วกันครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ